ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องสำคัญเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนภัย อย่าหลงเชื่อ เพจปลอม มิจฉาชีพแอบอ้างช่วยเหลือคืนเงินเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์ จุดสังเกตเพจปลอม ใช้ภาพโปรไฟล์เป็นโลโก้ลอกเลียนแบบหน่วยราชการ ตั้งชื่อเพจแนวรับร้องเรียนรับแจ้งความช่วยเหลือเหยื่อเฉลี่ยทรัพย์คืน มักนำภาพนายตำรวจระดับสูงมาใช้แอบอ้างให้น่าเชื่อถือ ซื้อโฆษณาโดยจะปรากฏคำว่าได้รับการสนับสนุนหรือสปอนเซอร์ มักมีลิงก์ส่งข้อความเข้าแชทใน Messenger ใต้โพสต์ เพจหน่วยราชการของแท้ต้องมี เครื่องหมายบลูติ๊กหลังชื่อเพจเท่านั้น ตัวอย่างเพจปลอม มิจฉาชีพตั้งชื่อเพจใช้ภาพโปรไฟล์ตีเนียนเป็นหน่วยงานราชการ สร้างคอนเทนต์ข้อมูลปลอม fake news อ้างช่วยเหลือคืนเงินเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่แท้หลอกให้ลงทะเบียน อ้างช่วยเฉลี่ยทรัพย์คืนหวังฉกข้อมูลดูดเงิน ไม่เชื่อไม่ให้ข้อมูลไม่โอน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ